ความโดดเด่นของคนที่เกิดวันพุธค่ะ พลังงานความโดดเด่นหรือเรื่องราวที่โดดเด่นของคนที่เกิดวันพุธช่วงนี้คืออะไรบ้างคะ อู้เด้งมาเลยค่ะ สี่เหรียญค่ะ เฮ้ย คนวันพุธตอนนี้แบบมีวินัยในชีวิตในเรื่องของการเงินมากๆนะ ห่วงพื้นที่ส่วนตัวขึ้น แล้วก็วางแผนชีวิตแบบมั่นคงขึ้น ปกติคนวันพุธคืออะไรคะ ทำมาค้าขายดีนะ ช่วงนี้สี่เหรียญแปลว่าถ้าคุณเปิดอยากทำธุรกิจอยากจะกู้เงิน อ่า จะปล่อยเงินกู้ หรือว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนทำธุรกิจการค้าการงานเป็นจังหวะเวลาที่ดี แต่ว่าช่วงนี้คนวันพุธรู้สึกตระหนี่คือปกติอาจจะชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันคนอื่นนู่นนี่นั่น รู้สึกตอนนี้เก็บเอาไว้ทำกับตัวเองก่อนดีกว่านะคะ คือจัดเวลาได้ดีขึ้นนะ คนวันพุธจัดเวลาให้กับความสุข จัดเวลาให้กับสินทรัพย์ จัดเวลาให้กับสุขภาพ มาลงทุนกับตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง แล้วก็การเปย์ตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ คนวันพุธ โอ้ การเงินกำลังดีนะคะ คนวันพุธ จะมีใครนำข่าวดีมาให้แต่ช้าหน่อย คือปกติคนวันพุธจะเป็นสายที่พูดไอเดียความคิดค้าขาย แชร์ริ่งแบ่งปัน ถ้าคนวันพุธทำโซเชียลออนไลน์ ทำ network เป็นนายหน้า หรือกำลังสร้างธุรกิจอยู่ เฮ้ย เรากำลังสร้างแพลตฟอร์มเนี้ย เรากำลังสร้างธุรกิจเนี้ย เรากำลังสร้าง จากไอเดียเนี้ยทำสวนสมมุตินะคะทำสวนลงทุนทำธุรกิจนี้ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆมีกำไรขึ้นเรื่อยๆนะคะ การเงินจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องใช้เวลาไพ่เหรียญสองอันขึ้นมาเนี่ย คุณต้องใช้เวลา แปลว่าถ้าตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ ตอนนี้กำลังวางแผนการเงินอยู่ ตอนนี้กำลังวางแผนจะทำบ้าน ตอนนี้กำลังวางแผนจะวางระบบธุรกิจทำหลังบ้านให้ดี ทำธุรกิจของตัวเอง กำลังเก็บเงินเก็บทอง กำลังแบบอยากได้ความมั่นคงในอนาคต เวลานี้เป็นเวลาที่ดีมาก เป็นเวลาที่คุณนิ่งขึ้น คุณมีความสงบใจขึ้น คุณรู้สึกไม่ดีดดิ้น ไม่ ไม่ ไม่รีบร้อน พลังงานของความไม่รีบร้อนจะทำให้คุณทำอะไรละเอียดรอบคอบมากขึ้น คนวันพุธจะมีความละเอียดรอบคอบในการบริหารจัดการเวลา ทรัพย์สิน เงินทอง แล้วก็การดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น มันทำให้คนวันพุธตระหนักรู้ถึงคุณค่า ความสุข ความสงบใจของตัวเอง สินทรัพย์นี้มีคุณค่าต้องดูแลรักษา สุขภาพนี้ไอเดียนี้ดีแฮะ ต้องจดต้องบันทึก คือปกติคนวันพุธก็ใช้ตามอารมณ์ตาม feeling แต่รอบนี้ดีมาก แม่หมอจะบอกว่าคนวันพุธมีความมั่งคั่งในตัวเองเกิดขึ้นค่ะ และเช่น เฮ้ย เวลานี้เป็นเวลาที่มีเราสงบสุขอะใครทักแมสส่ง message มายังไม่ตอบก็ได้ ฉันขอ keep ความสงบสุข ขอมีสมาธิโฟกัสเรื่องนี้ไว้ก่อน หรือนัยยะคนวันพุธกำลังเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง ทำธุรกิจ แล้วแล้วแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่คนนั้นคนนี้มายืมปกติจะให้ยังยังยัง จัดลำดับความสำคัญ ขอเอาเก็บมีสัจจะกับตัวเอง เออ ขอทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อน คนวันพุธจะมีความแน่วแน่มากขึ้น ความโดดเด่นของคนวันพุธมีสมาธิมากขึ้น ไตร่ตรองพิจารณาแล้วแยกแยะสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ในระยะยาวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันเหมาะมากที่จะทำอะไร เพื่อวางแผนในระยะยาว เช่น สร้างช่องขึ้นมาทำ personal brand ทำให้ผู้คนรู้จักในระยะยาว ก็จะมี passive income เล็กๆ มีเงินไหลเข้ามา หรือทำธุรกิจการค้าอาจจะทำบ้านยังไม่รีบ โอ้ มีมีแผนการละค่อยๆเก็บเงิน ทำบ้าน เดี๋ยวอนาคตได้ทำแน่นอนอะวางแผนจะไปเที่ยว ไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องไปกู้เงินมาเพื่อฉันต้องไปเที่ยว เก็บก่อน มันทำให้คนวันพุธมีระเบียบวินัยกับตัวเอง แล้วมันทำให้ในอนาคตคนวันพุธมีโอกาสดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ในระยะยาวที่มั่นคงขึ้น อืมนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบค่ะ ชัดเลย Hanged Man คือคนวันพุธไม่รีบ ที่จะ ให้มันหายคาใจอะปกติถ้าอยากจะรู้อะไรต้องรู้เลย แต่คนวันพุธรอได้ใจเย็น แปลกมาก รอบนี้คนวันพุธมีความนิ่ง ไตร่ตรอง ทบทวน พิจารณา ค่อยเป็นค่อยไปรอคอยอย่างใจเย็น มีเรื่องราวบางเรื่องราวในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้อย่างใจ แต่คนวันพุธรู้สึกรอคอยอย่างใจเย็น มุมมองชีวิตเปลี่ยน ทัศนคติบางอย่างเปลี่ยน ไพ่ใบนี้หมายหมายถึงการตื่นรู้นะ หมายถึงการปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรืออดีตเก่าๆ ย้อนกลับมาให้คนวันพุธได้ตกผลึก อ๋อ เรารู้แล้วนะว่าการใจเย็นกับเรื่องนี้นิดนึง การทำอะไรให้ต่อเนื่อง การทำอะไรให้เป็นระบบระเบียบ มันดีต่อชีวิต มันทำให้คนวันพุธรอได้ ใจเย็น ไม่รีบร้อน อ๋อ ไม่รีบบอกไปว่าฉันได้ไอเดียนี้มา ไม่ได้รีบแชร์ว่าอันนี้มันดีไม่ดี ไม่รีบตัดสินชีวิต ไม่รีบตัดสินใจด่วนได้ มันทำให้คนวันพุธละเอียดรอบคอบค่ะ ไตร่ตรองพิจารณา คุณกำลังจะค้นพบตัวตนบางตัวตนในตนเองคนวันพุธ มันทำให้คุณเชื่อมโยงกับ สิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณได้มากขึ้น ทำให้คุณอยู่กับตัวเองแบบสุขสงบ แม่หมอไม่ได้บอกว่าคนวันพุธอยู่กับตัวเองไม่ได้ ปกติคนวันพุธอยู่กับตัวเองได้ แต่จะมีสภาวะของความเป็นเจ้าสังคม หรือต้องการแชร์ลิงไอเดียความคิด แต่ตอนนี้คนวันพุธกลับรู้สึกว่าการที่ได้ตกผลึก เรื่องราวเหล่านี้อย่างแท้จริง เช่น มีปัญหาเรื่องการเงิน ฉันต้องการตกผลึกเรื่องการเงินอย่างแท้จริง ฉันต้องการที่จะค่อยๆจัดลำดับชีวิตของฉันใหม่ อ๋อ ฉันรู้แล้วเรื่องการเงินมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้เงินอย่างเดียว มันเป็น mindset วิธีคิดหรือการ จัดการอารมณ์จัดการความรู้สึกตัวเอง คนวันพุธแม่หมอยินดีด้วย ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยแปลว่ามุมมองทัศนคติความคิดหลายๆอย่างที่มันผลักดันให้คุณต้องเหนื่อยอ่ะ มันน้อยลง มันทำให้คุณอ่ะใจเย็นนิ่งอดทน พลังงานของคนวันพุธหนักแน่นและอดทนมากๆ แต่มันไม่ใช่อดทนด้วยความทุกข์ยาก มันอดทนที่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดสิ่งที่มั่นคงขึ้น จึงรอคอยได้ จึงใจเย็นได้ ทัศนคติมุมมองหลาย ๆ อย่างที่รีบร้อนมันหายไป ทำให้ทำอะไรละเอียดรอบคอบขึ้น ใจเย็นลง แม้แต่วัตถุข้าวของหรือผลลัพธ์จะยังไม่ได้จับต้องได้ทันทีทันใด แต่คนวันพุธเหมือนเข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ได้มาอ่ะมุมมองเปลี่ยนแล้วยังไงคะ เด็กถือถ้วยมาก็มีความสุขไง พอมีความสุขมีเสน่ห์ มีความใจเย็น ดูมีความเป็นเด็ก ดูมี อ่า มีความสดใสขึ้น เวลาเด็กถือถ้วยมาเนี่ย ตาม ตามหลังแฮงแมน แม่หมอจะพูดว่ามันคือจิตที่ตื่นรู้นะ คนทุกคนที่เคยถูกสั่งสอนว่า เธอต้องทำอย่างนั้น เธอต้องทำอย่างนี้ เธอต้องเป็นคนนั้น เธอต้องเป็นคนนี้ แล้วพอวันหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ยอมจำนน อ่า surrender ว่า เออ มันไม่ใช่สิ่งที่เราเชื่อ มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบกมา กลับมาย้อนมองว่าอะไรนะ คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ที่เรายังไม่ได้สิ่งนั้น มันใช่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่า วิธีคิดนี้มันใช่สำหรับเราจริงๆหรือเปล่า คนคนนี้มัน มันใช่สำหรับเราจริงๆหรือเปล่า พอคุณมีเวลาได้ไต่ตองทบทวนอะ คุณจะเริ่มเห็น higher self ในตัวเอง คนวันพุธกำลังเชื่อมโยงกับเด็กน้อยคนนั้นในตัวเอง แม่หมอยินดีด้วย เวลาที่คุณเชื่อมโยงกับเด็กน้อยตรงนั้นของคุณจริงๆอะ โดยที่ไม่ใช่ทำอะไรด้วยความรู้สึกที่มันมากเกินไปหรือใช้พลังเกินไปอะ สุขภาพคุณจะดีขึ้น อารมณ์คุณจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้ง่ายขึ้น มีโชคจากเด็ก ดวงการเงินดีขึ้น สุขภาพ เขาเรียกว่าอะไรอะ แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับชีวิตได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้เวลากับสิ่งที่ควรใช้ได้ดีขึ้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะมี passive income หรือมี mindset ที่จะมีความมั่งคั่งในอนาคต นี่คือจุดเด่นสำหรับคนวันพุธหรือความโดดเด่นในช่วงนี้